A-Level อังกฤษอะพี่บอกเลยนะ ว่าโจทย์เยอะเวลาน้อย ข้อสอบ A-Level เนี่ย มันจะมาตัดคะแนนกันที่ time management หรือว่าการบริหารเวลา เพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่วัด speed ก็คือความเร็ว แล้วก็ comprehension ก็คือความเข้าใจ มันวัด สอง อย่างนี้ควบคู่กัน ข้อสอบทั้งหมดเนี่ยมี แปดสิบ ข้อ แล้วน้องก็ต้องทำให้ทันภายใน เก้าสิบ นาที ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะข้อสอบ A-Level อังกฤษเนี่ยก็คือน้องต้องฝึกทำโจทย์เก่าเยอะๆ และที่สำคัญเนี่ยก็คือน้องต้องจับเวลาด้วยตอนที่ทำ ซึ่งใครที่อยากเอาข้อสอบนี้ให้อยู่หมัดเนี่ย พี่ก็แนะนำคอร์สที่ตอนนี้เนี่ยน้องๆลงเรียนเยอะที่สุดเลยของพี่ ก็คือคอร์สตะลุยโจทย์ A-Level อังกฤษ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่น้องต้องรู้ในการสอบ และพี่ก็จะมาสอนเทคนิคพิเศษนะ โดยเฉพาะ part reading แล้วก็ในส่วนของ vocab เนี่ย ถ้าน้องตั้งใจฝึกตามที่พี่สอนเนี่ย รับรองว่าในห้องสอบน้องทำทันแน่นอน แล้วเราก็จะมาตะลุยโจทย์กันเน้นๆนะ มากกว่า พัน ข้อ และที่สำคัญเนี่ยพี่ก็มี mock test เก็งข้อสอบให้น้องด้วย ที่เราจะมาฝึกจับเวลากันจำลองเหมือนในห้องสอบจริงเลย แล้วตอนนี้พี่มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ ถ้าน้องสนใจก็ติดต่อมาทาง ไลน์ at English Nirin ได้เลยนะคะ